25 จำนวนเต็มบวก 3 จำนวนเรียงกัน และผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนนะ เท่ากับ 110 จงหาผลบวกของเลข 3 จำนวนนั้น จำนวนเต็มบวก 3 จำนวนเรียงกัน ผลบวกของกำลังสองแต่ละจำนวนนะ เราก็ต้องตั้งเป็น 3 จำนวนเรียงกัน ก็ตัวแรกก็เป็น x ลบ 1 ตัวต่อไปก็เป็น x ตัวต่อไปก็เป็น x บวก 1นะ ยกกำลังสองแต่ละจำนวนเนี่ย ยกกำลังสองแต่ละจำนวนบวกกันต้องได้เท่ากับ 110 อย่างเงี้ยนะ กำลังสอง ผลบวกของกำลังสองแต่ละจำนวน กำลังสองแต่ละจำนวนเนี่ยก็คือเนี่ย กำลังสองของแต่ละจำนวน ผลบวกก็คือมาบวกกันหมดนะ ก็กระจายหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองก็บวก x ก็บวกหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังก็บวกหลังกำลังสองก็เท่ากับ 110 อย่างเงี้ย ก็ลบ 2x บวก 2x หมดไปนะ บวก 1 กับบวก 1 ก็กลายเป็นบวก 2 บวก 2 ก็ย้ายมาก็เป็น 110 นะ ก็อะไร บวก 1 กับบวก 1 เป็นบวก 2 ย้ายมาก็เป็นลบ 2 ก็เป็นเหลือ 108 ลบไป 2 ก็เหลือ 108 ก็ x กำลังสอง นี่ก็อะไร x กำลังสองก็เป็น x กำลังสองอีก ก็บวกกันก็เป็น 3x กำลังสอง ก็ 3x กำลังสองเท่ากับ 108 x กำลังสองก็ต้องกลับย้าย 3 มาหารก็ 3 3 9 3 6 18 เพราะฉะนั้น x ก็ต้องเท่ากับ บวกลบ 6 นะ แต่เขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มบวก 3 จำนวน จำนวนเต็มบวก 3 จำนวน เพราะฉะนั้น x ก็ต้องเป็น 6 x ก็เป็น 6 เพราะฉะนั้น x เป็น 6 ตัวกลางเป็น 6 ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไร ตัวนี้ก็ต้องเป็น 6 ลบ 1 ก็เหลือ 5 ก็เป็น 5 6 7 นะ ก็เป็น 5 6 7 เพราะฉะนั้นผลบวกของ 3 จำนวน โจทย์ก็บอกว่าจงหาผลบวกของเลข 3 จำนวนนั้น ก็บวกกันก็ต้องได้เท่ากับ 18 ก็ตอบ 18